พูดยังไงให้ดูแพงค่ะ มันก็จะมี keyword เล็กน้อยเรียกว่า in control คุณอยากจะพูดให้ดูแพงแสดงว่าคุณต้อง in control กับร่างกายอารมณ์สีหน้าน้ำเสียงของคุณ ก่อนที่คุณจะพูดคุณจะต้องรู้จักฟังก่อนนะคะ คือเราจะไม่ต่อประโยคกับคนที่เราคุยด้วยแบบว่าคำต่อคำหรือไปคัดประโยคเขาหรือแบบพอเขาถามปุ๊บเรารีบต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาคนที่อยากจะพูดแล้วดูแพงก็คือคนที่ฟังคนพูดให้จบประโยคก่อน พอเขาพูดจบประโยคแล้วคุณก็ค่อยพูดในสิ่งที่คุณอยากจะพูด แล้วเวลาพูดนะคะ เราไม่ตะโกน เราไม่พูดเร็วเกินไป ปรับ speed ให้ช้าลงนิดหน่อย มันจะเหมือนเราตั้งใจพูดเรา in control มากขึ้น และเวลาที่เราพูดอย่าแสดงออกถึงความรู้สึกหรือ feeling อะไรให้มัน dramatic มากอย่างเช่น โอ้โหดีใจมากๆเลย ก็ผมทำเสียงสูงเสียงต่ำนะคะหน้าตาอากัปกิริยาอย่างเงี้ยพยายามลดหน่อย เราเรียกว่า in control นิดนึงคือดีใจก็ดีใจอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ใช่แบบว้าวดีใจสุดขีดหรือว่าเสียใจไม่ต้องดราม่ามาก อยากจะพูดให้ดูแพง เก็บอาการ เก็บความรู้สึก เวลาพูดพูดชัดๆ พูดช้าลงนิดนึง แล้วก็คิดก่อนพูดค่ะ